ออกไปข้างนอกกันไหมความสุขน้อยใหญ่รอเราอยู่
ทาหน้าทำไม จะโกรธอะไรนักหนา
มันมันเป็นสัญญาแบบสะท้อนสังคม
มันเยอะอะ
สู้สู้วันพรุ่งนี้รอเราอยู่ ออกไปข้างนอกกัน
มันมันยาวมากด้วยอะ
ห้าห้านาทีนี่ยาว
ยาว
อันเหมือนวันนี้ รู้สึกเหมือนว่าชีวิตกำลังทิ้งเราไป ดมกลิ่นหัวใจเหม็นยิ่งกว่าขี้
ไม่รู้มันเยอะไปหมดอะ
แล้วนางเอก เอ็ม วี เป็นไงบ้างคนที่ดีดเบสอยู่อะโอเคไหม
น่าจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดของเพลงอะ
แต่ก่อนผมต้องกราบผมต้องกราบผมต้องกราบมาตอนนี้กูต้องโกรธกูต้องโกรธกูต้องโกรธ
ศิลปินหน้าใหม่ WANNASINGH นี่คิดว่าหน้าตา
มันแปลกอะเบฟ ชื่อพี่สิงห์คือวรรณสิงห์อะ มันมีตัว X อะไรอะ
ถ้าเห็นตามผับตามบาร์จะเข้าไปจีบไหมคนหน้าตาอย่างนี้
มันดูไม่ออกอะ มันดูประหลาดอะ เข้าใจปะ
เทียบกับทอมครูซอะไรหล่อกว่า
ทอมครูซ
ไม่ไม่คิดเลยเหรอ
อยากมีแฟนเป็นทอมครูซ
แล้วแฟนปัจจุบันสู้ทอมครูซ
โอ้ Top Gun ดีมาก Top Gun แบบ
แล้วแฟนปัจจุบันสู้ทอมครูซไม่ได้เลยเหรอ
อืม คือ Top Gun มันดีอะ
ธรรมดา ความสุขที่คุณไม่เคยรู้ วันนี้ยังหายใจอยู่ วันพรุ่งนี้ก็สู้สู้ออกไปข้างนอกกันไหมความสุขน้อยใหญ่รอเราอยู่
แล้วอยู่จะบอกอะไรอะแบบ
ไม่มี
ข้างนอก
message มันอยู่ตรงไหนอะ
ข้างนอกเลย
คือดูไม่ออกอะมันมันยาวมากอะโอเค
มันต้อง
ออกไปข้างนอกแล้วไง แล้วไงอะ
มันต้องตี มันต้องตีความไงตีความนิดนึงเออ
เราไม่มีเวลาจะตีนู่นนี่นั่นอะคือต้องทำมาหากินอะคือห้านาทีอะ message มันอยู่ไหน เราจะดูเสร็จแล้วยังไม่เข้าใจแล้วว่าแบบจะยังไงต่อออกไปข้างนอกแล้วไงแค่อยากจะไปใช้เวลาห้านาทีที่จะดูเพลงที่ไม่ได้เป็นเพลง หนังก็มันไม่ใช่อ่ะ คือปีศาจหรืออะไรก็ไม่รู้ก็ถ้าอยากจะไปดูก็ก็ก็ไปดูก็ได้
ออกไป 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 ออกไป
ข้างนอกวรรณสิงห์สะกดชื่อแบบแปลกๆด้วยห้านาทีคุ้มหรือไม่คุ้มก็ไปดูกันเองค่ะ
ออกไปข้างนอกกันไหมความสุขน้อยใหญ่รอเราอยู่